กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ วันนี้จะมารีวิว deck ของ Cyber Dragon กันบ้างนะครับ Cyber Dragon เป็น deck ที่เรียกว่าโดนแบนจนเรียกว่าเล่นไม่ได้เลยนะ โดนทั้ง restrict การ์ดนะครับผมโดน limit การ์ดนะโดนทั้งปรับ skill นะครับผมเรียกว่าใครเล่น deck นี้นี่โอดครวญกันทั่วราชเลยนะครับแต่แน่นอนไม่มีอะไรเหนือบ่ากว่าแรงของเราแน่นอนครับ Cyber Dragon คราวนี้ครับผมเราจะเล่นคู่กับเลวาเนียครับเนื่องจากว่า Cyber Dragon เป็นธีมธาตุแสงกับธาตุมืดอยู่แล้วนะครับผมเรามี Cyber Dragon อยู่แล้วและ Cyber Dark พร้อมกันครับผมดังนั้น concept แสงมืดครับผมตรงกับ concept ของเลวาเนียเรียบร้อยแล้วนะครับแน่นอนว่าผมมีการ์ด call แค่ใบเดียวนะครับผมดังนั้น deck นี้จึงบอกว่าของไม่มีครับนะซึ่งถ้าเกิดใครเล่นสาย Cyber Dragon แน่นอนครับผมต้องมี Cyber Dragon อย่างน้อยอ่ะ call สามใบนะครับผมเพื่อจะได้หาของขึ้นมานะส่วน Cyber Dark ครับผมเราก็จะเล่นในส่วนของ Cyber End นะครับผมนะแล้วก็ Cannon นะครับแน่นอนว่าของพวกนี้เป็นของถมสุสานอยู่แล้วทิ้ง Cannon search End ขึ้นมือนะครับและทุกครั้งนะครับผมที่ End เนี่ยสามารถโจมตีเข้า life point โดยตรงได้ยังไงก็สามารถตอดฝ่ายตรงข้ามได้อยู่แล้ว Cannon ครับผมถ้าตอนคำนวณความเสียหายสามารถเลือก monster ครับผมจาก deck นะดงสุสานครับผมเพื่อเป็นส่วนประกอบให้ในส่วนของเลวาเนียกินได้ครับและเราสามารถถมการ์ดครับผมพวก Cyber Dragon พวกนี้เนี่ยหากการ์ดใบนี้อยู่ในสุสานเขาจะถือว่าเป็นชื่อของ Cyber Dragon ดังนั้นไม่มีปัญหาครับเราเล่นคู่กับดอเซน high level ซึ่งทั้ง deck นี้มีแค่เลวาเนียเท่านั้นครับผมที่เป็น monster level แปดยังไงยังไงดอเซนรอบหน้าขึ้นเลวเนเลวาเนียขึ้นแน่นอนนะครับ combo โอ ที เค ของเราง่ายมากครับผมถ้าเกิดลงเลวาเนียลงมา monster ฝั่งตรงข้ามนี่แทบจะเรียบนะครับ Repair ลงมาเคลียร์แผงหลังเรียบครับแน่นอนว่าถึงแม้ตัวของเลวาเนียตีไม่ได้แต่ Repair ตีสามครั้งซึ่งไม่น่าจะรอดนะครับนะโอ้โหเรียกว่างานนี้คือ combo เล่นกันสบายๆนะครับวิธีที่การเอาตัวรอดหรือการถ่วงเวลาฝ่ายตรงข้ามนะครับผมแน่นอนว่าตัวของเวลตรงนี้เนี่ยเมื่อมี monster Cyber Dragon ลงมาครับผมเขาก็สามารถลงแบบพิเศษจากบนมือได้ก็สามารถทนการโจมตีได้นะครับผมทนมือทนตีได้อีกรอบหนึ่งและเช่นเดียวกันครับหมูดำนะครับผมเบคอนเอาไว้กันได้เช่นเดียวกันในส่วนของคอครับผม search กับดักลงมาสามารถเอามาใช้ได้ครับและแน่นอนครับผมว่าทุกครั้งนะครับผมถ้าเกิดตัวของเลวาเนียกินเรียบร้อยเนี่ยเราสามารถใช้ตัวของ Cyber Lord Fusion ตรงส่วนนี้เอาวัตถุดิบครับผมที่ใช้ในส่วนของการกินนะของเลวาเนียเนี่ยดึงกลับเข้า deck เพื่อมาลง Repair เคลียร์แผงหลังได้อีกต่างหากนะครับดังนั้นเรียกว่าสบายเลยครับผม Cyber Dragon รอบนี้สามารถเอากลับมาเล่นได้ใหม่นะแต่ต้องบอกว่าต้องมีเลวาเนียสามใบแล้วก็ call สามใบจะเล่นง่ายขึ้นเยอะเลยนะครับแต่เนื่องจากว่าผมมีแค่นี้ก็ขอใส่แค่นี้นะดังนั้นเนี่ยจะมีปัญหาเรื่องการ์ดไม่ค่อยขึ้นต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะโอเคว่าแล้วไปรอดู replay กันก่อนนะครับว่า deck นี้มันเป็นยังไงบ้างนะแล้วก็ตามด้วย play สดนะครับ เอาแบบคร่าวๆนะครับผม อ่า ตัวดอเซน high level ครับผมเมื่อเราเสีย life point หนึ่งพันเนี่ยก็สามารถจะเปลี่ยนการต่อไปครับผมการจั่วต่อไปเป็นเลเวเนียขึ้นชัวร์ๆนะครับเนี่ยลงมาปุ๊บเนี่ยเราลง monster สองตัวแค่นี้ก็น่าจะสามารถจะทน damage ได้ถึงระดับหนึ่งนะครับ ทิ้งการ์ด search ขึ้นมา search เอ็นครับ อ่าตีเข้าไปนะครับผมเจออัศวินเอลนะครับ อัศวินเอลลงมานะครับผมสวมการ์ดเรียบร้อยแล้วหวดกลับนะครับ เข้า turn ของเราบ้างเราทิ้งเอ็นอีกรอบหนึ่งครับผมถมสุสาน search call อ่า search ทิ้งคอนนอน search เอ็นนะครับขึ้นมานะหมอบในส่วนของเนคอฟฟิวชั่นขึ้นมาสวมและอัดเข้า life โดยตรงนำเบคอนลงสุสานครับผมเพื่อเป็นการ save ชีวิตด้วยนะ ยังไงเมื่อกี้เราลงสุสานอยู่แล้วเราลงเลวาเนียได้ครับแต่เรารอไว้ก่อน จั่วขึ้นมานะครับ ฝ่ายตรงข้ามสวมการ์ดอะไรเยอะแยะอ่าสวมไปนะครับรีมูฟตีเข้านะครับ อ่าจบ turn นะครับผมเนคอสครับผมรีมูฟลงครับผม repair เข้ามาเคลียร์แผงหลังให้เรียบร้อยครับ เมื่อแผงหลังฝ่ายตรงข้ามโล่งเสร็จเรานะครับผมลงเลวาเนียมานะครับ สมสุสานพร้อมนะเพราะว่าเราใช้ความสามารถของ repair ถมการ์ดให้เรียบร้อยแล้วแค่นี้ก็มีการ์ดให้กินเหลือเฟือแล้วครับ เนี่ย เรียกว่าค่อนข้างจะสมบูรณ์นะครับเราเล่น combo นี้ก็คือเล่นสบายเลย เอา repair ถมสุสานแล้วก็ลงในส่วนของเลวาเนียลงมากินสุสานอีกทีหนึ่งก็ได้นะ คือแผงหลังโล่งแผงหน้าพังนี่คือบอร์ดนี่เทพจะเล่นไม่เป็นแล้วนะครับ และคราวนี้ก็ไม่ต้องเสียเวลาแล้วนะเราแค่เสีย life point หนึ่งพันเราก็ต่อ combo ได้แล้วไม่ต้องเสีย life point ใช่ไหมแยะๆครับผม เห็นไหมลงมาการ์ดสวมการ์ดที่เราครับผมลงในส่วนของดิบัคนะครับผมสุสานให้เรียบร้อย อ่าจ่าย life point หนึ่งพันเนี่ยเราก็สามารถที่จะดีได้แล้ว turn หน้าเราก็ search เรวาเนียขึ้นมือได้ชัวร์ๆนะครับ ตีเข้ามานะครับผมเบคอนรีมูฟครับผมเข้า turn ดอเซนครับ จั่วขึ้นมาครับผมรีมูฟสามใบครับ ลงมาทำลายการ์ดจากนั้นเอาการ์ดที่รีมูฟครับผมเอากลับเข้า deck แรมเพจนะครับผมขออภัยนะ อ่าแล้วก็ตีต่อนะครับผมขบเรียบร้อย สามที อ่ะ combo ประมาณแค่นี้หลักๆเลยมาเล่นสดกันเลยดีกว่านะครับ combo มีแค่นี้แหละนะทุกคนน่าจะพอเข้าใจรูปแบบการเล่นของ deck นี้แล้วนะครับที่เหลือก็ไปปรับตามจำนวนการ์ดที่ตัวเองมีอยู่กันนะครับ แน่นอนว่าโคตรเสียปัญหามือเน่าเลยเพราะว่าไม่มีคอคอมีใบเดียวเล่นยากมากครับเซเบอร์ดากอนนะครับแนะนำนะถ้าจะเล่น deck นี้ยังไงก็ต้องหามาสามใบให้ได้นะครับชีวิตจะดีขึ้นเยอะเลย อ่ะมีกับดักกับเคลียร์แผงหลังนะครับ ฮาปี้เลดี้นะครับ มีคอสมิกไซโคนะครับผมเอามาเพื่อยิงให้เราเต็งเสีย life นะแล้วก็จะได้สามารถจะไอ้นี้ได้แต่เจอฮาปี้เลดี้เดี๋ยวฝ่ายตรงข้ามคงตีเราตายเองอะนะครับ อือฮึ มีหมอบอะไรเพิ่มไหมเอ่ยฮาปี้ต้องมีหมอบอยู่แล้วจบเธอเลยครับ จั่วการ์ดขึ้นมานะครับ เลวาเนียมาเองเลยฮะทิ้งครับ อืมฮึ ลงเอ็นไปกันแล้วกันนะ สวมการ์ดก่อนนะครับ หมอบกับดักไว้นะอย่างน้อยก็มีไว้นะครับ ตีสักนิดหนึ่งนะ แคนนอนนะครับผมสุสานนะ ก็เอาจริงเราก็เล่นได้หลายแบบนะครับผมแต่เคลียร์แผงหลังเอาไว้ก่อนดีกว่าเราจะได้มีการ์ดผมสุสานเยอะๆนะครับผมหนึ่งใบกับสองใบ ถ้าเกิดฝ่ายตรงข้ามตีมาเอฟเฟกต์แคนนอนจะทำมาเราสามารถจะถมสุสานเพิ่มอีกใบหนึ่งได้นะครับ แต่เขาจะดีดขึ้นมือป่ะถ้าดีดขึ้นมือแคนนอนก็จะลงสุสานแทนนะครับ ไม่ว่าจะทางไหนเราก็สามารถจะเคลียร์ turn หน้าได้นะครับ อือหือขนนกฮาปี้ ซึ่งกับดักอะเรากะถ้าไม่มีอะไรขึ้นมาเราก็ทำงานก่อนผ่านนะครับ เป็นในขนนกฮาปี้นะครับ เปิดไปเลยนะครับผมเพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเราเสร็จแน่นอนนะเขาจะดีดขึ้นมือนะครับยังไงเราก็โดนดีดอยู่แล้ว ยังไงเอฟเฟกต์มันก็ดีดเราอยู่แล้วนะครับไงก็หนีไม่พ้น อ่ะโอเคนะครับผมรีมูฟหนึ่งใบนะครับ ทำลายฮาปี้ทิ้งครับ เปิดขึ้นมือครับ สุสานเรามีไม่พอนะ ตอนนี้ในสุสานเรามีธาตุมืดนะครับผมหนึ่งใบนะก็คือไอ้นี่นะ เราขาดธาตุแสงครับผมธาตุแสงเรามูฟทิ้งไปแล้วถ้าไม่มูฟเมื่อกี้ก็ตายแน่นอน ตอนนี้เรามีแสงนะครับผมตรงนี้หนึ่งใบละ โดนนะครับ จบเธอนะครับจั่วมา เบคอนนะครับ ลงมานะครับผม สวมต่ออีกรอบหนึ่ง แล้วก็หมอบคอสมิกไซโคสักนิดหนึ่งก็แล้วกันนะ ตีนะครับ เอาธาตุแสงนะครับผมลงสุสานนะ อ่ะโอเคนะครับ เบคอนดันขึ้นมือซะได้นะไม่งั้นก็เอาเบคอนถมสุสานไปละ หมอบขึ้นมานะครับผม Lightning Vortex ครับ โดนครับโอเคแสงมืดครบแล้วครับ อ่ะทั้งแสงทั้งมืดก็ครบแล้วนะ จบแล้วจั่วการ์ดนะครับ รีมูฟเลยครับ หนึ่งสองสามครับ ทำลายครับ ต่อครับ ไม่มีแผงหลังแล้วนี่ ผมสุสานต่อครับ ตีครับ อีกทีครับ อ่ะก็โอเคนะครับผมเราก็เล่นมุกประมาณแค่นี้แหละนะ มีทั้งกับดักมีทั้งทำลายมีทั้งตีรัวๆแถมเอาการ์ดที่รีมูฟเอามาใช้เป็นประโยชน์ได้อีกต่างหากนะครับ deck นี้ก็ถ้าใครมีของครบก็สามารถจัดได้เลยนะแต่ทางนี้มีเท่านี้นะครับ ก็ไปปรับเอาตามจำนวนของที่มีอยู่ได้เลยนะครับ โอเคเรามาดูของกันดีกว่านะครับผมยอมรับว่ามันมีการ์ดที่สามารถใช้แทนได้เยอะมากนะโอเคเลวาเนียนี่ยังไงก็ต้องหาสามนะครับผมนะเป็นหนึ่งในการ์ดที่มีวี่แววว่าจะโดนแบนเยอะที่สุดด้วยนะครับนะไม่รู้ว่าแลกมาแล้วจะโดนแบนหรือเปล่าก็ไม่รู้แต่โอเคช่างมัน ค่อยไปนั่งปรับ deck ในอนาคตนะครับถัดมาครับผมตัวของ Cyber Dragon นะครับผมอันนี้ก็ใช้ตั๋วแลกเอาได้เลยนะ ได้เลยครับผมได้จากการ up level ของไกเซอร์ครับ N นะครับผมก็ drop จากไกเซอร์ครับตีไกเซอร์และ drop มานะครับผมคอนนอนครับผม drop จากไกเซอร์เช่นเดียวกันนะฮะ คอนะครับผมอันนี้ไปปีหาในส่วนของ Future Horizon ไปเปิดมาได้เลยนะครับต้องหาสามนะครับหมูดำอันนี้แล้วแต่นะแต่ก็ลองเปิดได้ครับนะในส่วนของกากาเอ็กซิสก็ได้มาใส่แค่ใบเดียวก็พอนะเอามาป้องกันการโจมตีครับคอสมิกไซโคอันนี้เอามาจ่าย life point นะเพราะเนื่องจากการ์ด life point เราโดนแบนกันไปเยอะครับผม Galactic Origin นะครับ อ่ะในส่วนของ Cyber Lord ครับผมอยู่ในส่วนของ Future Fusion นะครับอ่าฟิวชั่นทั่วไปก็ไปหาได้เลยเยอะนะครับผม Necro Fusion นะครับผมก็ในส่วนของ b บริ Unit นะอ่าไอพวกนี้ส่วนใหญ่ก็เอามาแทนในส่วนของ Cyber Core กันทั้งนั้นแหละครับนะ กับดักนะครับผม Overlord นะครับผมก็ในส่วนของ อ่า Future Horizon นะครับผมแล้วก็การ์ดนะครับผมโม่ครับผม Needle Bug ใครไม่มีใช้การ์ดของเลเวลสี่สิบห้านะครับผมของตัวนี้ได้นะ การ์ดเลเวลสี่สิบห้านะครับผม ของอ่ะนี่ครับผมไอเนี่ยใบเนี้ยเอามาแทนได้ครับผมนะ Volcanic นะครับผมเอามาใช้ก็ได้แต่ถ้าเกิดใครยังไม่มีพี่พบเลเวลสิบห้ามันไกลมากเอาการ์ดกับดักที่โม่สุสานก็มีเหมือนกันนะไอการ์ดกับดักที่สามารถจะทำให้สุสานของเราเนี่ยตกลงสุสานตามจำนวนหน้าเต่าที่ทอยได้นะครับ มันจะมีการ์ดกับดักใบหนึ่ง ใบไหนวะไอที่มันทอยลงสุสานอ่ะใบนี้นะครับใบนี้นะครับผมก็คือใน turn ฝ่ายตรงข้ามเนี่ยเราสามารถนำการ์ดจาก top deck เราลงสุสานตามจำนวนหน้าเต่าที่ทอยได้นะ อ่ะโอเคนะครับ ก็เอามาลองใช้ดูนะไอ้นี้ก็เป็นการ์ดที่ drop จากโจโรจินะครับผมหรือจะเอามาในส่วนของการ์ด up level ของตัวของไอ้นี่ก็ได้นะ อ่ะหลักๆก็ประมาณเพียงเท่านี้นะครับผมในส่วนของการลองมาเล่นนะครับผม Cyber Dragon หลังโดนแบนไปแล้วก็ปรับนิดปรับหน่อยก็ยังสามารถเอามาเล่นได้เรื่อยๆนะครับผมและก็ยังโหดเหมือนเดิมนะเพราะว่ายังขี้โกงนะครับยังคงเน้นในส่วนของการทำลายการ์ดและก็ตีได้รัวๆอีกเช่นเดิมนะก็เอาไปลองจัดดูได้เลยนะครับวันนี้ผมฮอสซีพีแคทก็คงจะมารีวิวเพียงเท่านี้หากชอบ deck นี้ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตามพบกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับสวัสดีครับ